ฝนตกรอบนี้คือเป็นเห็ดตัวนี้เลย อ้ายฮู้เลยว่าเป็นเห็ดตัวนี้ สวยแน่นอน ป๊าดติโธ่ คิดว่าเจ้าของมี สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้พาทุกคนมาป่าที่ได้เห็ดดำเห็ดผึ้งนั่นแหละ ฝนตกพี่น้องเอ้ย เลยมาเบิ่ง เพราะว่าหลังจากฝนตกว่า นี่พี่น้องเบิ่งเอา ชุ่มฉ่ำขนาด ชุ่มฉ่ำมากเลยเนาะ มาเก็บเห็ดดำ แต่ว่าบ่แม่นป่าที่แบบเห็ดดำหลายๆ เด้อ อ้ายมักเป็นคนที่มักเสียเวลากับสิ่งที่ไม่สมควรเสียเวลา ก็คือแบบนี้แหละ นิสัยของอ้ายสิเป็นคนแบบนี้ คือป่านี้มันเห็ดดำน้อยแม่นบ่ อ้ายก็เสียเวลากับมันก่อนจักชั่วโมง จั่งไปป่าโตที่เห็ดหลายๆ แบบนี้ มันโดนน้ำแล้วเหมือนแบบ ไม่ค่อยจะสวยสักเท่าไหร่นะ แต่ว่าป่านี้ขอนสนหลายๆ นี่ เห็นไหม ใส่แล้วเมื่อกี้นี่ เอ้า บ่แม่น ดอกเดียว <laughs> ปีนี้เราต้องยกให้น้องขอนสนนะคะ อ้ายก็บ่เคยเก็บขอนสนหลายปานนี้จักเทื่อนี่ แต่ว่าน้องก็แก่ บ่ ถุงมืออยู่ในกระเป๋า สีก็สวยๆ นะ ฝนตกมาเนาะ เห็ดดำฟื้น <laughs> ชีวิตจากแดด ถ้าไปป่าตัวพุ้นน่ะ พ่อใหญ่ลาวย่างได้ เพราะมันมีถนนมันย่างง่าย แต่นี่เราก็ย่างได้อยู่ แต่ย่างในถนน ย่างในป่ายากจ้ะ เดี๋ยวจักหน่อยจะพาไปป่าตัวพุ้น โอ้โห น้อยๆ เล็กๆ น้อยๆ เยอะอยู่ นี่แหละ อาทิตย์หน้านี่แหละก็สิออกเต็มมั้งแถวนี้ เก็บไปเก็บมานี่ได้เยอะเลยนะเนี่ย อ้ายพาพี่น้องมาเบิ่งตรงที่เคยเอาเนาะ ว่ามันยังออกบ่ <laughs> ถือว่าจบสิ้นแล้วกับเห็ดแต้ดำ แต้ดำก็มีส่ำหั้น ได้สองดอก อันนี้เห็ดเบื่อ โอ้ เห็ดเบื่อ บ่ได้มาส่องอะนะ เห็ดเน่า ตรงนี้พอเห็นอยู่จ้ะ เห็ดอันนี้นะแม่ นี่มีแต่ใหญ่ๆ เห็ดเจลลี่นี่กินได้แบบ แต่เฮาบ่เคยกิน เฮาก็บ่กินเนาะพี่น้อง เห็นแต่ในหนังสือเพิ่นบอกว่ากินได้ค่ะ โอ้ย เสียงรถวุ่นวันวุ่นวันเนี่ย ไผเนาะ ผู้บ่าว ที่ของคนฝรั่งเศสพี่น้อง เวลาเขาเห็นเฮานี่เขาสิย่างมา อันนี้อายอยู่ใกล้ถนน บ่เป็นตาย้านจ้ะ ย่างไปแล้ว เมื่อกี้ได้เห็นเห็ดตั้งหลาย ลาวสิย่างเข้ามาอาย ลาวบ่ได้ย่างเฮ็ดหยังดอกพี่น้อง แค่มาทักทายและอายย่างหนี มาตรงนี้ พ้อเห็ด ธรรมชาติบำบัด นี่ งามๆ ไปอีกเนาะบัดนี้ แป๊บเดียว นี่ ได้หลายอยู่เด้ เห็นบ่ เห็น ถ้าบ่นั่งก็บ่เห็น สีเดียวกันกับใบไม้คัก เมื่อกี้นี้ว่าสิจอดป่าประจำที่อายมาปีก่อนน่ะนะ พี่น้องจำได้บ่ ที่อายมาป่ากับพ่อใหญ่เทื่อแรกนะ รอบนี้เห็ดป่านี่หลายกว่ารอบก่อน หรือว่าอ้ายย่างบ่ครบหรือเปล่าก็บ่รู้ นี่ ถืกน้ำแล้วมันงามแท้ๆ มันเยอะแยะ เล็กๆ ก็เยอะแยะเลย เล็กๆ น้อยๆ เต็มอยู่ เห็นบ่นี่ เออ เยอะอยู่นะ เห็นบ่นี่ มันไหม้ ถืกแดด อันนี้แสงได้เลย พุ้น พุ้น โอ้ เยอะเลยตรงนี้ นี่ทุกคน มันลี้เด้อจ้ะเด้อ ขายาวมาก เข็ดเลดเลย ใต้นี้มีบ่เนาะ เขียวเลย โอ้ พุ้นอีก มาเด้อ มาเก็บเห็ดปวกไก่น้อยนำกัน ถือว่าเยอะ ถืกขี้นก โอ้ย มันอยู่ใต้ใบไม้เต็มเลย นี่อีก เต็มเลยตรงนี้ นี่ ทวีคูณขึ้นมาเลย ส่วนยังบ่แก่ได้นี่ อ้ายบ่เอาขามันเด้อพี่น้อง เพราะว่ามันย่อยยากเนาะ ป๊าดติโธ่ คิดว่าเจ้าของมีถุงกระดาษ บ่มีพี่น้อง ออกมาละ ก็ใส่ในเห็ดดำนี่ละ สิไปเบิ่งหมูสามชั้นหมกพาพี่น้องกิน ไม่เอาขา บ่ได้แก่เด้อพี่น้องเอ้ย ฟังเสียง โอ้ นี่อีกนี่ เอาแต่ดอกพอดีแกง โอ้ย ป่านี้เต็มไปด้วยเห็ดขอน เขาเจ้ามาหาเห็ดฝั่งพุ้นจ้ะ นี่ฮ้องหากัน อยู่คนละฝั่ง ผู้ชายอยู่ฝั่งอาย ผู้หญิงอยู่ฝั่งพุ้น เอาหมด ขากะหนักพี่น้องเอ้ย ขอนสนมานี่ ป๊าด ผู้ใดผู้ โอ้ เต็มอยู่ บ่คิดเนาะ สิเดือนพฤศจิแล้ว ยังมีเห็ดให้เก็บอยู่ กลุ่มนี้สวยมากทุกคน เบิ่งขา ป๊าด นางได้น้ำ พากันตึงขนาด ตึงก็คือใหญ่ คืออวบเด้อจ้ะ ภาษาอายเอง อวบ เบิ่งนะ โอ้ โอ้ โอ้ย อายบ่อยากคิดสภาพป่าตัวพุ้นเลย เพราะว่าหยัง ว่ามันเป็นป่ามอสอยู่แล้วนะแม่ ปาดเบิ่งเอาเห็ดขอนสน พอแล้วเด้อขอนสนนี่ บ่เอาเมือละ ถ่ายรูปจักหน่อย ไปลงเพจ ขอนสนพอแล้ว ตรงนี้คืองามแฮง เดี๋ยวให้เบิ่ง เอาอันนี้ โอ้ย เอาอันนี้ก่อน ปาดน้อยๆ หลายเลย แต่ขอนสนหมดเลยเนี่ย มาเบิ่งเด้อ นี่เด้อ แต่ละดอกพี่น้อง ป๊าด พี่น้องเห็นบ่ โอ้ย งามแฮงเลย มาเกิดตรงนี้ เกิดตรงที่ เอ้ย ถ่ายรูปก่อนนะ เก็บรูปก่อน โอ้ย ปานดอกไม้ อือหือ โอ้ย หลุดไปทับใบไม้เลย โอ้ ตรงนี้แบบมีแต่ใหญ่ๆ มันหลีเกิดจ้ะ เบิ่งนี่ เอ้ย ติโถ ขอนสนงามละ เดี๋ยวสิเอาขอนสนไปเทใส่ถุงอยู่รถ ปาด พวกนี้พวก ปาด บ่เคยเจอเห็ดงามปานนี้จักเทื่อ อยู่ฝรั่งเศสนะ เบิ่งนี่ ฤดูของนางแล้วนะคะ เพราะว่าหยังอ้ายคือว่าจั่งนั้น ฝนตกรอบนี้คือเป็นเห็ดตัวนี้เลย อ้ายฮู้เลยว่าเป็นเห็ดตัวนี้ สวยแน่นอน เก็บที่ผ่านมายังหลอดๆ แหลดๆ อยู่ นี่เบิ่งนี่ นี่คือดอกเต็มที่แล้วนะ เห็ดชนิดนี้แก่ยากทุกคนเลย เก็บได้อีกเป็นเดือน แก่ยากจ้ะ เบิ่งนี่ โอ้ย สวยๆ งามมากเลย ดอกแบบใหญ่ๆ มองคือเห็นนะแม่ นี่ อันนี้ไม่ใหญ่เท่าไหร่ มันเน่า เอ้ย มาออกตามกองฟืนนี่ไหม เดี๋ยวเลาะก่อน มันต้องมีอีก ตรงนี้เมื่อกี้นี่ขอนสนแม่นบ่ เจอกลุ่มนี้ไป สวยเลย มาอีกคันหนึ่งละ เสียงปิดประตูแล้ว ป๊าด ตัวนี้งามขนาด นี่นี่นี่ ไม่มีใครเห็น กำลังเกิดเต็มเลย สงสัยได้เก็บไปเรื่อยๆ พี่น้อง เก็บไปเรื่อยๆ แน่เลย อันนี้ตายก็คือตายเนาะ แต่ว่าเกิดแบบ สวยมาก แป๊บเดียว พี่น้อง กำลังเกิดก็มี นี่ไง เป็นร้อยๆ เลือกเอา บรรยากาศสุดยอดเลย มื้อนี้บ่ได้ดอกเห็ดแต่ดำเบิ่งละ ปะ เดี๋ยวสิไปป่ามอสดีกว่าเนาะ